ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kru_Supaporn เหมือนเดิมนะคะ นักศึกษา อัตราส่วนทางการเงินตัวนี้เป็นอัตราส่วนตัวที่ 6 ค่ะ ซึ่งแสดงอยู่หน้าสรุปข้อสนเทศของบริษัทที่จดทะเบียนนะคะ อัตราส่วนตัวที่ 6 นี้หรือว่า Gross Profit Margin นะคะ อัตรากำไรขั้นต้นค่ะ อัตรากำไรขั้นต้นตัวนี้เป็นอัตราส่วนที่จะแสดงให้เห็นว่าธุรกิจอะค่ะมีประสิทธิภาพในการบริหารงานด้วยการขาย การจัดซื้อสินค้ามาเพื่อขายเนี่ยเป็นยังไงนะคะ หรือว่าการจัดเตรียมวัตถุดิบเพื่อการผลิตเนี่ยมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนนะคะ อัตราส่วนนี้นะจะแสดงให้เห็นว่ากิจการนะคะมีกำไรขั้นต้นเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับยอดขายสุทธินะคะ เป็นการชี้ให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการหากำไร ซึ่งเป็นกำไรก่อนหักค่าใช้จ่ายและก่อนหักค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารค่ะ รวมไปถึงก่อนหักต้นทุนทางการเงินและก็ภาษีด้วย ขอย้ำอีกทีนะกำไรขั้นต้นคือกำไรก่อนหักค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร และก่อนหักต้นทุนทางการเงินและภาษีค่ะ อัตราส่วนตัวนี้นะ ถ้ามันมีค่าสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะนักศึกษา เพราะว่ามันจะบอกให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการหากำไรขั้นต้นนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมีค่าต่ำนั่นหมายความว่ากิจการนะคะไม่มีประสิทธิภาพในการหากำไรขั้นต้นนั่นเอง โอเคนะ ยิ่งสูงยิ่งดี เดี๋ยวอาจารย์จะพานักศึกษาไปดูสูตรของ Gross Profit Margin นะคะ แล้วก็วิธีคำนวณ วิธีการวิเคราะห์ แล้วก็แปลความหมายค่ะ ขอใช้เป็น case study ของบริษัท Kerry Express ประเทศไทยจำกัดเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาหาค่าของ Gross Profit Margin นะคะ หรือว่าอัตรากำไรขั้นต้นค่ะ ในส่วนของหน้าสรุปข้อสนเทศบริษัทที่จดทะเบียนนะคะนักศึกษา Gross Profit Margin เนี่ยเขาจะอยู่ประมาณตัวที่ 6 นะคะ ตัวที่ 6 ก็คือตัวนี้นะคะ ค่าที่ได้ออกมาจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ในปี 64 เนี่ยอยู่ที่ 7.12 นะคะ เราจะต้องหาค่าออกมาเป็น 7.12 ให้ได้ โอเคค่ะ เราไปดูสูตรของ Gross Profit Margin นะคะนักศึกษาเขาบอกว่าให้เอารายได้จากการขายเนี่ยค่ะหักต้นทุนขายนะคะ แล้วก็หารด้วยรายได้จากการขาย แล้วก็ค่อยคูณด้วย 100 ค่ะ อันดับแรกเราไปดูรายได้จากการขายกันก่อน รายได้อยู่หมวดไหน รายได้อยู่หมวดที่ 4 นะคะ หมวดที่ 4 ก็อยู่ที่งบกำไรขาดทุนนั่นเองนะคะ รายได้จากการขายของเรานะคะนักศึกษาตัวที่เราจะใช้นะคะก็คือรายได้จากการดำเนินงาน โอเคนะคะ ขอย้ำอีกทีนะ รายได้จากการขายค่ะ ตัวที่เราจะใช้ก็คือรายได้จากการดำเนินงาน ซึ่งรายได้จากการดำเนินงานค่ะนักศึกษาของปี 64 นะ อยู่ที่ 18,817.77 นะคะ อาจารย์ขอเขียนก่อนเนาะ 18,817.77 ค่ะ โอเค ทีนี้เราจะมาลบด้วยต้นทุนสินค้าขาย ทีนี้ตัวต้นทุนสินค้าขายค่ะนักศึกษา ให้นักศึกษาใช้เป็นต้นทุนตัวนี้นะคะ ห้ามใช้เป็นรวมต้นทุนและค่าใช้จ่ายเด็ดขาด ใช้เป็นต้นทุนตัวนี้นะคะ ยอดที่ได้ค่ะจะอยู่ที่ 17,478.51 นะคะ 17,478.51 โอเคค่ะ เสร็จแล้วหารค่ะนักศึกษา เราจะหารด้วยรายได้จากการขาย ก็คือรายได้ตัวเดิมข้างบนเลย รายได้ตัวนี้เลยนะคะ ตัวเดียวกันเลย เอามาหารค่ะ 18,817.77 โอเคค่ะ อย่าลืมคูณด้วย 100 นะ และหาค่าให้อาจารย์ค่ะ โอเคค่ะ น่าจะได้กันแล้วเนาะ ค่าที่ได้ค่ะนักศึกษาจะอยู่ที่ 7.12 โอเค ทีนี้ 7.12% นะ อย่าลืมเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราคูณด้วย 100 นะคะ เห็นไหม ตรงเป๊ะเลยกับตัวอัตราส่วนที่ ในหน้าสรุปข้อสนเทศนะคะ 7.12 ในปี 63 เนี่ยอยู่ที่ 16.21 นะคะ คาดเดาแบบนี้ก็พอจะรู้เลยเนาะ กำไรขั้นต้นนะคะ ปี 63 ค่อนข้างดีกว่า ปี 64 นี่ต่ำลงมาเยอะเลย เกือบครึ่งหนึ่งเนี่ย ครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหน้าต่อไปนะคะ เราจะมาวิเคราะห์แล้วก็แปลความหมายกันค่ะ ปี 64 นะ ปี 64 นะ อยู่ที่ 7.12% ปี 63 ค่ะ อยู่ที่ 16.21% โอเคค่ะ เราสามารถวิเคราะห์แล้วก็แปลความหมายได้ดังนี้ค่ะ บริษัท Kerry Express ประเทศไทยจำกัดนะคะ มีกำไรขั้นต้นต่อยอดขายในปี 64 เนี่ย เท่ากับ 7.12% หมายความว่าถ้ายอดขาย 100 นะคะ จะมีกำไรขั้นต้นเท่ากับ 7.12 นะคะ แล้วก็มีต้นทุนขายเท่ากับ 92.88 ค่ะ หลายคนถามว่าอาจารย์คะ แล้วต้นทุนขายมาจากไหนคะ ในเมื่อกำไรขั้นต้นของเราเทียบเป็น 100 แล้วกันเนาะ 100 กำไรขั้นต้นของเราอยู่ที่ 7.12 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอา 100 เนี่ยค่ะ หักด้วย 7.12 ก็จะออกมาเป็นต้นทุนค่ะ ซึ่งต้นทุนอยู่ที่ 92 จุด88 ค่อนข้างสูงเลยนะ ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยแค่ต้นทุนก็ปาไป 90 กว่าบาทแล้วนะคะ จากยอดขายที่มี 100 นะคะ ทีนี้ ในปี 63 นะคะ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 16.21% ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้ากิจการนะคะมียอดขาย 100 บาท จะมีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ 16.21 และมีต้นทุนขายเท่ากับเท่าไหร่ ลองเดาดูสิ และมีต้นทุนขายเท่ากับ 83.79 ค่ะ 83.79 มาจากไหนอาจารย์ก็ สินค้าราคา 100 บาทนะคะ มีกำไรขั้นต้นอยู่แค่ 16.21 เท่านั้นเอง เราก็จะต้องเอา 100 ลบกับ 16.21 ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นต้นทุนนะ ซึ่งต้นทุนของเขาก็คือ 83.79 นะคะ ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะคะนักศึกษาอัตรากำไรขั้นต้นในปี 64 เนี่ยค่ะ ต่ำกว่าปี 63 ตัวนี้นะคะที่เป็นอัตรากำไรขั้นต้นคือตัวนี้นะ คือตัวนี้นะคะ อัตรากำไรขั้นต้นในปี 64 นะคะ ต่ำกว่าปี 63 แสดงว่ากิจการนะคะไม่มีประสิทธิภาพในการหากำไรเลย หรือว่ามีประสิทธิภาพในการหากำไรเนี่ยต่ำกว่าปี 63 นั่นเองนะคะ เราสามารถอธิบายได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ